ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าผู้ชายนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นหนังดำทั้งใบนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคนที่ไม่ชอบที่แบบเป็นลายซีนะคะ ก็จะเป็นหนังดำแบบนี้ ตัวสายของเขานะคะ ก็เป็นสายผ้านะ สายสปอร์ตนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้ก็มีช่องซิปด้านหน้านะคะ ให้1ช่อง ด้านบน1ช่อง แล้วก็ด้านล่างด้านหลังก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ ส่วนขนาดของใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดให้ก่อนนะคะ ขนาดของเขาความยาวเขาประมาณ 8 นิ้วครึ่งกว่าๆเกือบเกือบ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงของเขานะคะ ความสูงของเขาประมาณ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ ฐานกระเป๋าของเขานะคะ ประมาณ 2 นิ้วนะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอะไรก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ส่วนช่องซิปด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ถึงก้นกระเป๋านะ ส่วน ช่องด้านหลังนะคะ ช่องด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นช่องโล่งๆนะคะ แล้วก็ เป็นช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องแบ่งนะคะ ฝั่งนี้2ช่องนะคะ เป็นช่องแบ่ง แล้วก็ มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้อีก1ช่องนะคะ
ได้เบอร์อะไร
ส่วน ใบนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู สะพายแล้วก็ตัวสายกระเป๋าเขาสามารถปรับระดับได้นะคะ นุ่นยังไม่ได้ปรับ เดี๋ยวนุ่นใช้จับเอานะ นี่นะคะ ก็ ปรับระดับได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าอยากได้ไซส์ประมาณความยาวประมาณไหนนะ นี่นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้